เราเนี่ยเป็นบุคคลที่เริ่มเข้าสู่สภาวะซึมเศร้าแล้วหรือยังนะคะ หรือว่าเราซึมเศร้าเบอร์ไหนนะคะอ่ะมันจะมีอยู่ทั้งหมด 9 คำถามด้วยกันนะคะ ซึ่งใน 9 คำถามนี้ครูมีให้ทุกคนเลือกอยู่ 4 choice ด้วยกัน 4 สเกลด้วยกัน สวัสดีค่ะทุกคน KruTai นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พอดี KruTai ก็จะมีความรู้ง่ายๆนะคะที่เป็นเรื่องแบบว่าอยู่ในชีวิตประจำวัน คือมนุษย์ทุกคนมีสมอง มีความคิดแล้วก็มีอารมณ์ เพราะฉะนั้นนะคะในปัจจุบันนี้ค่ะ สิ่งที่ครูเจอมากก็คือเรื่องสภาวะของความเครียดนะคะ การคิดวน การที่เรากลายเป็นคนที่เงียบ หรือว่าเป็นโรคซึมเศร้า หรือถึงขั้นแบบว่าภาวะวิกฤต เป็นโรคซึมเศร้ารุนแรง ถึงขั้นที่จะต้อง กินยาปรับเคมีในสมอง เพราะว่าเคมีไม่เท่ากัน คือพูดง่ายๆนะคะ ร่างกายของเราเนี่ยจะมีสารที่เรียกว่าความสุขกับความเครียดใช่ไหมคะ ซึ่งสมองเนี่ยค่ะ มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าคิดวนแล้วก็ทำให้ส่งผลกับพฤติกรรมทำให้ส่งผลกับความรู้สึก บางครั้งค่ะ รู้สึกส่งผลกับพฤติกรรม พฤติกรรมก็ส่งผลกับความคิด มันจะวนเป็นไซเคิลแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ในชีวิตปัจจุบันนี้ มันก็มีวิธีที่หลากหลายที่ทำให้เราอะค่ะ แสดงออกในสภาวะ ความเครียด หรือว่า เหตุการณ์ที่เราไม่ชอบไม่พอใจเป็นพฤติกรรมที่แสดงออกมาแบบแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ KruTai เอา 9 ข้อนะคะ มีอยู่ 9 ข้อด้วยกัน ซึ่ง 9 ข้อนี้ค่ะ ได้มาจากช่อง Brain Therapy นะคะ ของท่านอาจารย์ ดร.หมอแพนนะคะ ซึ่งท่านอาจารย์เป็นคนที่มีความสามารถ expert ในเรื่องของสมองนะคะ เป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งอย่างวันนี้ค่ะ KruTai ก็ได้นำมาให้พวกเราดูนะคะว่า เราเนี่ยเป็นบุคคลที่เริ่มเข้าสู่สภาวะซึมเศร้าแล้วหรือยังนะคะ หรือว่าเราซึมเศร้าเบอร์ไหนนะคะอ่ะมันจะมีอยู่ทั้งหมด 9 คำถามด้วยกันนะคะ ซึ่งใน 9 คำถามนี้ครูมีให้ทุกคนเลือกอยู่ 4 choice ด้วยกัน 4 สเกลด้วยกัน ก็คืออันแรกนะคะคือ 0 ค่ะ ให้คะแนนเป็น 0 เป็น 0 แปลว่าไม่มีเลย ไม่เคยเลยนะคะ ส่วนอันที่ 2 ค่ะ เป็น 1 ค่ะ 1 ก็คือมีบ้างนิดหน่อยนะคะ มีบ้างนิดหน่อยนะคะ ส่วนให้คะแนนเป็น 2 ค่ะ ให้คะแนนตัวเองนะคะ คือครูถามทั้งหมด 9 ข้อ แล้วคุณลองให้คำถามให้คุณตอบดูนะคะ ถ้าคุณให้คะแนน 2 หมายถึงว่าบ่อยครั้งนะคะ บ่อยครั้งนะคะ ส่วนสุดท้ายเลยค่ะ ให้คะแนนเป็น 3 ค่ะ เป็น 3 ในที่นี้คือ คิดเกือบจะทุกวัน หรือบางคนค่ะ คิดทุกวัน เป็นแบบนี้ทุกวันนะคะมีอยู่ 4 ช้อยด้วยกันนะ คือ 0 ไม่มีเลย นะคะ1ก็คือมีบ้างนิดหน่อยนานๆทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เข้าสู่อันที่2นะคะถ้าเป็น2นะให้คะแนนตัวเอง2นะคะก็คือบ่อยบ่อยครั้งนะคะบ่อยเหมือนกันนะคะอาทิตย์หนึ่งอาจจะ3ที4 3ครั้งไอ้3วันอะไรเงี้ยค่ะหรือคือบ่อยอะคุณเช็คจากอาการตัวเองนะคะบ่อยแล้วก็สุดท้ายก็คือให้คะแนนตัวเองที่3นะคะเป็นทุกวันหรือแบบน้อยมากที่จะแบบไม่เป็นพูดง่ายๆอ่ะคุณเนี่ยวนอยู่ในเวทนาค่ะคิดวนอยู่อย่างนั้นแหละทำให้คุณ นอนไม่หลับบ้างเครียดบ้างนอนไม่หลับบ้างอารมณ์ฉุนเฉียวบ้างคือมันส่งผลกับพฤติกรรมหรือกิริยาหรือสภาพร่างกายคุณหลายอย่างมากนะอ่ะมาดูข้อแรกเลยค่ะมาเช็คดูว่าคุณมีสภาวะทางจิตที่จะก้าวเข้าสู่โรคซึมเศร้าหรือไม่นะคะข้อที่1ค่ะ คุณกำลังเบื่ออยู่ไหมคุณเบื่อหรือเปล่าคะ คุณเบื่อหรือเปล่าดูดีๆนะคะคุณเบื่อไหมใน4ข้อนี้4สเกลนี้0ก็คือไม่เบื่อใช่ไหมคะถ้า1ก็คือก็มีเบื่อบ้างนะคะไม่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เบื่อบ้างบางครั้งนะคะหรือถ้าให้2ก็คือ เบื่อบ่อยมากขี้เบื่อเอะอะนู่นนี่นั่นเบื่อและเบื่อเซ็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สุดท้ายค่ะเบื่อตลอดเวลาบ่อยเบื่อบ่อยมากมันน้อยมากที่จะแบบมีความสุข ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะข้อที่2ค่ะ คุณไม่สบายใจอยู่หรือเปล่า คุณกำลังไม่สบายใจอยู่หรือเปล่าไม่สบายใจในที่นี้ในทุกๆเรื่องค่ะการคิดนะคะไม่ว่าจะในเรื่องของความสัมพันธ์ครอบครัวคนรัก หรือแม้แต่การเรียนการทำงานอะไรพวกนี้ค่ะในทุกเรื่องเลยค่ะคุณตีใส่กับตัวเองได้เลยว่าคุณกำลังไม่สบายใจอยู่หรือเปล่าเกิดขึ้นบ่อยไหมอาการไม่สบายใจของคุณเนี่ยค่ะนะคะไม่สบายใจบ่อยหรือเปล่านะคะข้อที่3ค่ะ คุณหลับแล้วเนี่ยค่ะคุณมีอาการที่แบบว่าสะดุ้งตื่นบ่อยไหม เวลาที่คุณนอนหลับอะค่ะพูดง่ายๆอะคุณหลับลึกไหมสะดุ้งตื่นบ่อยหรือเปล่าในวันวันหนึ่งเนี่ยคืนหนึ่งเนี่ยค่ะเวลาคุณหลับเนี่ยคุณสะดุ้งตื่นบ่อยไหมนะคะซึ่งการสะดุ้งตื่นเนี่ยมันทำให้เราเกิดสภาวะที่เขาเรียกว่าพักผ่อนไม่เพียงพอหลับไม่ลึกนะคะซึ่งเวลาเราหลับเนาะอย่างที่ KruTai สอนนักเรียนนะคะ growth hormone เขาจะหลั่งซึ่งไอ้เจ้าตัว growth hormone เนี่ยค่ะ มันหลั่งมามันจะทำให้ร่างกายของเราค่ะมีการเจริญเติบโตอย่างเป็นปกตินะคะมีสภาพจิตที่ก็ถือว่าโอเคนะคะถ้าเราได้พักผ่อนเราได้นอนหลับลึกอะค่ะแล้ว growth hormone เขาจะหลั่งนะคะซึ่งในเด็กถึงบอกว่าควรจะนอนประมาณ8ชั่วโมงขึ้นไปในวัยผู้ใหญ่เหมือนกันนะคะ6ชั่วโมงขึ้นไปซึ่ง growth hormone เนี่ยค่ะจะหลั่งช่วง4ทุ่มถึงประมาณตีหนึ่งนะคะ growth hormone หลั่งช่วงประมาณ4ทุ่มถึงตีหนึ่งเพราะฉะนั้นใครที่เป็นคนนอนดึกอยู่นะคะควรจะนอนให้หลับนะคะนอนให้หลับนอนสัก4ทุ่ม4ทุ่มครึ่งเพื่อให้ growth hormone หลั่งนะคะร่างกายเราจะได้เข้าสู่สภาวะที่ปกติเนาะ นะคะอ่ะคุณสะดุ้งบ่อยไหมเวลาคุณหลับนะคะข้อที่3นะลองเช็คตัวเองดูค่ะต่อไปข้อที่4ค่ะ คุณเบื่ออาหารไหมหรือว่าในทางตรงกันข้ามเหมือนกันคุณกินบ่อยหรือเปล่าเพราะพฤติกรรมเดี๋ยวเบื่ออาหารหรือว่าการกินมากกว่าปกติเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างกับตัวคุณตอนนี้ค่ะ0 1 2หรือ3นะคะคุณขี้เบื่ออาหารไหมคือกินน้อยลงหรือว่ากินมากกว่าเดิมเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะลองเช็คตัวเองดูนะคะข้อที่5ค่ะ คุณคิดว่า คุณคิดว่าครอบครัวของคุณเนี่ยค่ะผิดหวังในตัวคุณไหมคือณเวลาเนี้ยค่ะถ้าใครแบบว่าอยู่กับครอบครัวค่ะคุณลองประเมินแนวความคิดดูว่าคนรอบข้างในครอบครัวของคุณเนี่ยค่ะเขาสมหวังหรือว่าเขามีความคาดหวังในตัวคุณเนี่ยมากน้อยแค่ไหนแล้วเขารู้สึกว่าเขาผิดหวังในตัวคุณไหมคุณลองให้คะแนนกับตัวเองดูค่ะเอาตัวเองเป็นเกณฑ์นะคะว่าคิดว่าคนนู้นคนนี้ ทำเราเนี่ยทำให้คนนู้นคนนี้ผิดหวังไหมหมายถึงเฉพาะคนในครอบครัวนะคะ อ่ะต่อไปค่ะข้อที่6ค่ะคุณเป็นคนที่เหนื่อยง่ายหรือเปล่า คุณเหนื่อยง่ายไหมทำอะไรก็รู้สึกแบบล้ารู้สึกเหนื่อยรู้สึกแบบหมดเรี่ยวแรงอะค่ะไวนะคะลองประเมินตัวเองดูนะคะเหนื่อยง่ายไหมถ้าไม่เหนื่อยเลยไม่ค่อยจะเหนื่อยเท่าไหร่คือทำงานได้อย่างปกติก็ให้0อะไรเงี้ยค่ะมีบ้างบางครั้งก็ให้1 2 3ตามเรทที่ KruTai บอกไปนะคะตามสเกลที่บอกไปต่อไปข้อที่7ค่ะ คุณเนี่ยเป็นคนที่ต้องใช้คำว่าสมาธิสั้นเนี่ยค่ะบ่อยไหมคือคำว่าสมาธิสั้นในที่นี้คือคุณไม่สามารถโฟกัสอะไรได้นานๆนะคะไม่สามารถโฟกัสอะไรได้นานๆเช่นถ้าเราตั้งใจจะทำงานอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะคือการโฟกัสคือการทำในสิ่งที่เราตั้งใจไว้แต่ว่ามันอยู่ได้ไม่นานน่ะอยู่ได้ไม่นานแล้วคุณก็ต้องมีสภาวะคิดนู่นคิดนี่แทรกเข้ามา คือมีเรื่องต่างๆแทรกเข้ามาทำให้คุณต้องหลุดจากโฟกัสสิ่งที่คุณจะทำอ่ะสิ่งที่สำคัญนะคะสิ่งที่เป็นอาจจะเรียกว่าเป็น priority สำหรับคุณอ่ะแต่คุณไม่สามารถที่จะเรียบเรียงความสำคัญอ่ะของงานนั้นๆได้คือมันจะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้แทรกเข้ามาตลอดไม่สามารถโฟกัสอะไรได้นานนะคะคุณเป็นแบบไหนอยู่0 1 2หรือ3นะคะให้คะแนนตัวเองนะ จากนั้นค่ะข้อที่8ค่ะข้อที่8ตรงนี้นะข้อที่8 <laughs> ข้อที่8นะคะคุณเป็นคนที่แบบว่าทำอะไรได้ช้ากว่าปกติหรือเปล่าหรือว่าทำอะไรที่แบบเร็วเกินไปหรือเปล่า คือช้ากว่าปกติกับเร็วกว่าปกติพูดง่ายๆคือคุณไม่ได้แบบ concentrate อยู่กับสิ่งใดสิ่งที่มันสำคัญนะเนาะพูดง่ายๆก็คือเอ๊ะไม่อยากทำมันก็จะเกิดอาการเอื่อยเฉื่อยนึกออกไหมคะหรือบางทีอะค่ะคือแบบทำเพื่อให้มันเสร็จไปคือแบบเร็วเกินไปหรือว่าช้าเกินไปอยู่หรือเปล่าณสภาวะตอนนี้นะคะส่วนข้อสุดท้ายค่ะข้อที่9ข้อที่9แล้วนะคะข้อสุดท้ายนะคะคุณคิดว่าคุณเนี่ยค่ะมีความคิดว่าอยากจะทำร้ายตัวเองไหมข้อที่9ค่ะข้อที่9คุณเคยมีความคิดหรือตอนนี้ค่ะคุณกำลังคิดว่าคุณ อยากจะทำร้ายตัวเองไหมอยากจะเอามีดกรีดแขนอยากจะกินเหล้าให้เมาให้แบบน็อกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณมีสภาวะความคิดที่แบบ อยากจะทำร้ายตัวเองไหมณเวลานี้ค่ะให้สเกลให้คะแนนกับตัวเองค่ะ0 1 2หรือ3ค่ะ รู้แล้วใช่ไหมคะเราลองวิเคราะห์ดูถ้าใครที่ฟังไม่ทันหรือใครที่เข้ามาแล้วฟังไม่ทันไปรีกลับใหม่นะคะโอเคนะทีนี้พอรู้เสร็จแล้วนะคะเรามาดูผลการวิเคราะห์นะคะถ้าสเกลของคุณอยู่ที่5ถึง10คะแนนค่ะ5ถึง10คะแนนแต่10ในที่นี้คือแบบคือเลเวลสูงสุดแล้วนะคะไม่ควรเกิน10นะจริงๆอาจจะอยู่ที่ประมาณ5ถึง8นะคะข้อมูลตัวนี้อาจจะอยู่ที่5ถึง8แต่หมายถึงว่าหย่อนให้อีกไปอีกสัก10นะคะก็เลยกลายเป็นถ้าคุณอยู่ระหว่าง5ถึง10คะแนนค่ะแสดงว่าคุณเป็นคนที่อยู่ในสภาวะที่ยังปกติชนอยู่นะคะยังมีสภาวะจิตที่แบบปกติอยู่ก็คือคนเรามันเป็นธรรมชาติถูกไหมคะที่จะมีอารมณ์มีความคิดมีสติมีแบบว่าสภาวะที่ปกติค่ะแต่ว่าถ้าได้รับการฝึกฝนสเกลของคุณก็จะดีขึ้นนึกออกไหมคะถ้าแบบ5ดีกว่า6 6ดีกว่า7 7ดีกว่า8อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะสเกลของคุณจะดีขึ้นซึ่งการฝึกฝนตัวนั้นเป็นการฝึกฝนด้าน emotion หรือด้านอารมณ์ด้านจิตใจนะคะเพื่อระงับพฤติกรรมที่แย่ๆเนาะ อ่ะต่อไปค่ะถ้า rate scale อยู่ที่ระหว่าง10ถึง14ค่ะ10ถึง14ค่ะ10ถึง14นี่หมายความว่า10ถึง10 10ถึง14เนี่ยนะคะหมายความว่าคุณมีสภาวะจิตอ่อนๆค่ะจิตอ่อนๆในที่นี้คือคุณอาจจะมีสภาวะคิดวนนะคะอาจจะมีสภาวะที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นโรคเครียดซึ่ง แนะนำให้ไปพบแพทย์นะคะเพื่อให้แพทย์วิเคราะห์ว่าคุณมีปมด้านไหนอยู่หรือเปล่าหรือว่าคุณมีวังวนที่อาการตัวนี้ควรจะรักษาแบบไหนเคมีตัวไหนในร่างกายที่มันควรจะรักษาสมดุลหรือเปล่านะคะ ต่อไปค่ะถ้าเลทอยู่ที่15ถึง19ค่ะ15ถึง19นะคะแสดงว่าคุณเนี่ยค่ะเริ่มเป็นคนที่มีสภาวะซึมเศร้าแล้วสภาวะซึมเศร้านะคะซึ่งสภาวะซึมเศร้าเนี่ยก็คือการที่เราคิดเรื่องเดิมๆคิดวนแต่เรื่องเดิมๆเครียดเรื่องเดิมๆนะคะมันทำให้เราแบบห่างไกลจากผู้คนห่างไกลจากความสุขห่างไกลจากการดำเนินชีวิตไร้ซึ่งพลังงานที่จะทำอะไรต่อมีอะไรพูดง่ายๆนะคะคือมันอยู่ในสภาวะไม่อยากทำอะไรค่ะเป็น อยากอยู่คนเดียวอยากอะไรพวกนี้เป็นต้นนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะก็ขออนุญาตใช้คำว่าควรพบแพทย์ ควรพบแพทย์นะคะควรพบแพทย์ด่วนนะคะควรจะพบแพทย์ด่วนเพราะว่าถ้ามีอาการแบบนี้แสดงว่าเคมีของเราอะค่ะไม่สมดุลแล้วสภาวะจิตใจอะค่ะไม่สมดุลจะต้องได้รับการรักษาแต่พูดถึงนะคะมันจะมีสภาวะแบบนี้ซึ่งคนหลายๆคนที่เขาเป็นแล้วเขา ดูแลทางด้านจิตใจขึ้นมาได้ โดยการทำ meditation หรือการทำสมาธินะคะ ซึ่งเดี๋ยวถ้าใครที่แบบว่า ติดตาม KruTai ไว้ KruTai ก็จะค่อยๆบอกนะคะว่าการทำสมาธิเนี่ยมันไม่ใช่แบบการที่เรานั่งแบบนี้อย่างเดียวนะคะ เราขับรถก็ meditation ได้ เรานั่งอย่างเงี้ยอย่าง KruTai สอนทุกคนเนี่ยบางทีถ้าแบบมีสภาวะจิตที่นิ่งอ่ะ2 นาที 1 นาที หรือแม้แต่เสี้ยววินาที ก็ทำให้เกิดสภาพจิตที่นิ่งได้ เรียกว่าการ meditation หรือการ meditate นะคะ ซึ่งมันจะส่งผลทำให้สภาพจิตใจของเราเนี่ยค่ะค่อยๆดีขึ้น วันนี้ทำได้ 1 พรุ่งนี้ทำได้ 2 วันต่อๆไปเขาจะค่อยๆพัฒนาขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆดีขึ้น ซึ่งตัวนี้ค่ะสามารถปรับสมดุลเคมีในร่างกายของเราได้ มันจะทำให้เรามีความสุขวันละเล็กวันละน้อยจนกระทั่งสุขด้วยตัวเองได้อย่างสมบูรณ์นะคะอ่ะต่อไปค่ะ ถ้าได้ตั้งแต่ 20 คะแนนขึ้นไปจาก 9 ข้อนี้นะคะ ถ้าได้ 20 คะแนนขึ้นไปค่ะ ทุกคนคะพบแพทย์ด่วนค่ะ คุณเข้าสู่สภาวะซึมเศร้าแน่นอน และเป็นภาวะที่แบบว่าต้องได้รับยาคู่กับการทำกายภาพบำบัด ก็คือการแบบว่าการบำบัดอาจจะบำบัดด้วยเพลง อาจจะบำบัดด้วยขึ้นอยู่กับความเหมาะสมและความชอบของคุณนะคะ ซึ่งถ้า 20 อัพนั่นหมายถึงว่าต้องใช้ยาในการปรับสมดุลเคมีนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับวันนี้เนาะ ใครที่ชอบนะคะก็ฝากด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กันในการที่จะหาข้อมูลดีๆนะคะ เป็นเรื่องง่ายๆที่อยู่ในชีวิตประจำวัน แล้วให้ทุกคนเอามาปรับใช้ได้แนนอย่าลืมนะคะ วิเคราะห์ตัวเองว่าคุณอยู่ในระหว่าง 5 ถึง 10 หรือว่า 9 ถึง 14 15 ถึง 19 แล้วก็ 20 ขึ้นไปควรพบแพทย์เพื่อกินยาและรักษาดูแลหัวใจตัวเองโดยด่วนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนะคะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ